ก็สวัสดีครับอยู่กับชิปยอ Channel นะครับกับเกม Night Crows กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับวันที่ เก้า เดือน สี่ สองห้าหกเจ็ด อัปเดต patch ครั้งใหญ่นะครับ ครั้งแรกของ Night Crows เนาะเราจะมาดูว่ากิจกรรมมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมเช็คอิน มันจะเป็นกิจกรรมเช็คอินอันใหม่เนาะเจ็ดวัน ชิ้นแรกที่ได้ก็จะเป็นประดับอีกาข้างซ้ายกับใบตีบวกอีกสิบใบ อันที่สองก็สุ่มกาชาอาวุธครับห้า ห้าโลห้าโล อันที่สามก็จะเป็นสุ่มแต้มกิลเนาะตามที่เห็น อันที่สี่ก็จะเป็นประดับอีกาอีกแล้วครับ แต่จะเป็นส่วนข้างขวาครับกับใบตีบวกอีกสิบสำหรับสายฟรีนี่ตรงนี้ก็จะมีให้บวกสองกันมาเนาะบวกสองหรือบวกสามถ้าใครโชคดีวันที่ห้าก็จะเป็นประดับเอ้ยเป็นสุ่มกาชาสัตว์เลี้ยงห้าโล ส่วนวันที่หกนี่จะเป็นสุ่มแต้มสนับสนุนเหรียญสนับสนุนที่เอาไปแลกได้ในตัวเมือง ส่วนวันสุดท้ายวันที่เจ็ดครับ จะเป็นเงิน สามแสน ส่วนกิจกรรมที่สองก็จะเป็นกิจกรรมสำเร็จ quest ก็จะอยู่หน้าเดียวกันเลย มันก็คือไอ้พวกนี้ครับ อยู่ข้างบนนี่ คือไอ้พวกนี้สี่อย่าง สามอย่าง สามอย่าง อย่างแรกก็จะเป็นกำจัด monster ภายในแผนที่ธรรมดาให้ครบ หกพัน ตัว เราเรานับรวมไปแล้วเนาะ สามพัน คือมันต้องทำให้ หกพัน ตัว อันที่สองก็คือจะเป็น dungeon ทั่วไป ก็คือพวก dungeon โมริออน dungeon ป่า ดัน อี พี แล้วก็วิหาร หกพัน ตัวเช่นกันครับ ส่วนอันสุดท้ายก็จะเป็น dungeon พิเศษก็คือดันน้ำแข็งของเรานี่เอง หกพัน ตัว ก็จะได้คาชามาชุม มาสุ่มเฮ้ย สุ่มอะไรล่ะ <laughs> นี่ครับ จะได้กาชามาสุ่มเนาะ ส่วนอย่างที่สองก็จะเป็นพวกคำสั่งคิว อันเนี้ยคำสั่งคิวเนี่ย มันจะพ่วงไปถึงกิจกรรมสุดท้าย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันตามนี้ เสร็จสิ้นคำสั่งคิว สามสิบ ครั้ง วันหนึ่งมันจะทำได้ ห้า ครั้งเนาะครับ ส่วนอันที่สองนี่ก็คือลงทะเบียนวัตถุดิบ ก็คือเอาพวกขนนกหมึกแล้วก็กระดาษไปลงในนั้น อันสุดท้ายก็เป็นเช็คชื่อกิวครับผม แล้วก็อีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นอัปเกรดชุดอุปกรณ์เครื่องประดับแยกส่วนสร้างเนี่ยครับ คือนี่คือกิจกรรมที่สองเนาะ ส่วนกิจกรรมที่สามกิจกรรมที่สามนี่จะเป็นกิจกรรม อันนี้แหละคำสั่งคิวคำสั่งคิวที่พ่วงมาจากกิจกรรมเมื่อกี้ เรากดหน้าไปที่หน้าคิว มันก็คือหน้านี้ครับคำสั่งคิว ปกติมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหม มันให้ทำห้าครั้ง ห้าครั้งต่อวัน เราก็จะเลือกเนี่ยสี่ร้อย สองร้อยสี่สิบ หรือแปดร้อย แปดร้อยนี่ก็จะได้กล่องมาสองกล่อง แต่กิจกรรมใหม่ที่มันเข้ามาก็คือ มันจะลดค่ารี refresh จาก หมื่นสองพัน ให้เป็น หนึ่งร้อย บาท แล้วกิจกรรมมันคืออะไรล่ะพี่ ก็คือให้เรากด รีไปเรื่อยๆรีไปเรื่อยๆรีไปเรื่อยๆมันจะมีอันนึงอ่ะที่มันเขียนว่าอีเวนต์อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นซ้ายกลางขวาเขียนว่าอีเวนต์และ monster เก้าสิบเก้า ศูนย์ ศูนย์ทับเก้าสิบเก้าคือค่าเก้าสิบเก้าตัวนั่นเอง มันจะได้อะไรกล่องของรางวัลมันจะหายไปครับ แต่เราจะได้แต้มคิวตรงเนี้ยที่เราไปแลกตาเปลี่ยนอาชีพอะสามหมื่นอะ หรือว่าไปแลกพาไพรัสหรือโมเลออนเนี่ย ครั้งละห้าร้อย แล้ววันหนึ่งเราทำได้ห้า ห้าครั้งต่อวันก็คือตกเป็น สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย ต่อวัน เดี๋ยวผมจะลองกดกดให้ดูสัก สามพัน นี่นะ สามพัน นี่นะเดี๋ยวมันจะกินเวลาคลิปนานไปหรือว่าจะให้กดจนเห็นเลยดิ เอากดจนเห็นเลยเพื่อนๆจะได้เห็นตัวอย่างด้วย กดไปครับกดไป ไม่ต้องกลัวครับหนึ่งร้อย เพราะทุกทีผมมั่นใจได้ว่าอันเนี่ยมันจะได้แบบนี้ อีเวนต์แค่เก้าสิบเก้าเนี่ยมันจะได้นี่ห้าร้อยตามนี้เลยแล้วกดรับ นี่ครับ ปกติ พอเราทำเสร็จเราก็ส่งแล้วก็ไปทำแบบเมื่อแบบแบบเดิมเนาะ แล้วก็ กิจกรรมที่ห้าที่สี่ที่สี่กิจกรรมที่สี่ก็คือ กิจกรรมร้านค้า สมรภูมิ ของข้างนอกเนาะตอนนี้ผมอยู่ข้างใน ก็คือเอาง่ายๆก็คือร้านค้าสมรภูมิที่เราเอาแต้มสมรภูมิอะแต้มเหรียญเนี่ยเหรียญลบเนี่ย ไปซื้อไอ้พวกเนี่ย สี่อย่างเนี่ย จากปกติอะมัน ขายให้ซื้อได้วันละยี่สิบต่ออย่างใช่ไหมมันเพิ่มเป็นสามสิบต่ออย่าง แล้วก็ มันเพิ่มมาอีกสองอย่างก็คือ กล่องสุ่มทอง กล่องสุ่มทองกับ อี เอ็กซ์ พี ตัวคูณ อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบนาที กล่องสุ่มทองกับตัวคูณ อี เอ็กซ์ พี ที่มันเอามาเพิ่มในร้านค้าก็คือซื้อได้สี่ครั้งต่อวัน ราคาก็จะอยู่กล่องกล่องสุ่มทองจะอยู่ที่ สองพัน แต้มต่อกล่องซื้อได้สี่วัน ส่วน ขวดคูณ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะอยู่ที่ หกพัน ต่อขวดก็ซื้อได้สี่ขวดเหมือนกันแต่ไม่แนะนำให้ซื้อเพราะมันใช้เยอะไป ส่วน การอัปเดตอัปเดตสุดท้ายคือ skill skill เข้ามาใหม่นะที่ทุกคนเต็ง skill เข้ามาใหม่ที่เขาเตรียมเงินซื้อถุงถุงทองกันเนี่ย มันก็คือ skill นี้ครับกดตัว K ขึ้นมา หรือกดหน้า skill ข้างบนนี้เนาะมันคือ skill นี้มันคือ skill ยึดมั่น มันจะเอฟเฟกต์ที่ได้ก็คือไม่สนใจการลด damage สามารถซื้อได้ตามร้านค้า ร้านค้าทักษะทั่วไปเลย เก้า เอ็ม แต่แต่นะถ้าเราอยากจะอัพให้มันเป็นสิบหรือสิบห้าคลาสสองหรือคลาสสามเราต้องเข้าไป craft เองครับไม่มีขาย เข้าไป craft เอง ในเนี่ยเฉพาะทาง ของวินัยพุ่งทะยานปราดเปรื่องแต่รุ่งเรืองจะไม่มี ให้กดไปที่อันใดอันหนึ่งของสามอย่างนี้นะ หนังสือทักษะเอ้ยไม่ใช่หนังสือทักษะ เสริมพลังทักษะและใช้ร่วมกันมันคืออยู่ตรงนี้ ต้นน้ำแห่งการเติบโต ห้าสิบ อันนี้คือขั้นสองนะ โมริออน สามสิบ เงิน สามแสน ขั้นสามจะเป็นต้นน้ำแห่งการเติบโต เจ็ดสิบ โมริออน ห้าสิบ เงิน ห้าแสน ผมแนะนำใช้แค่สิบก็พอ ถ้าใครมี เพราะต้นน้ำเนี่ยจากกิจกรรมที่แล้วกิจกรรมปลาเนี่ย ของดันห้าสิบอะเราได้มาเยอะ ของผมก็ได้มาจากตรงนั้นแหละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แต่ มันจะไปลำบากตรงที่โมริออน โมริออน สามสิบ กับโมริออน ห้าสิบ ตกเป็น แปดสิบ แต่ตอนนี้โมริออนก็ลงนะ ลงแล้วเหลือ ห้าสิบ หกสิบ เอง ใครอยากทำก็ทำได้ แต่ถ้าไม่อยากทำก็ เก้า เอ็ม ก็เอาแค่ เก้า เอ็ม กันก็ได้ ไม่สนใจการลด damage มันก็ช่วยเยอะอยู่ครับ ส่วน skill ยี่สิบสามล้านยังไม่มา โอเค แล้วก็เข้ามาอีกอย่างที่อัปเดตเข้ามาอีกอย่างก็คือ part ใหม่ นี่ สองอย่าง ที่เคยเข้ามาตั้งแรกๆ ก็คือ สองพัน สองพัน จะได้ สามร้อย กว่า สามร้อย กว่าครั้ง สามร้อย กว่าโล เนี่ย ใช่ใช่ไหม สามร้อย กว่าโล เออ ประมาณนั้น ไม่ใช่ สามร้อย กว่าโลสิ กี่โลไม่รู้ แต่ก็คุ้มอยู่ สามร้อย กว่าโลอยู่นี่ step up อันใหม่ เออ แพ็ค step up อันใหม่ คือตรงนี้ ที่เขาเก็งๆกันน่ะ ก็คือ step up อันใหม่มาครับผม แต่เขาเก็งกันไม่ใช่ตรง step up ใหม่มา เขาเก็งกันคือนี้ ที่หยด drop ข้างใน มันจะเหมือนเซิร์ฟเกาหลีไหมตอบไม่เหมือนครับ มันยังไม่เอาทองเข้ามาให้ เซิร์ฟเกาหลีเขามีทองนะ มันจะเขียนบอกข้างบนเลย เปอร์เซ็นต์สีของ epic เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  แล้วมันจะมีสีทอง ทอง ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง มันจะเข้ามาอยู่ในนี้ ไม่มา เหมือนเดิม ส่วนอย่างอื่นมาเหมือน เหมือนเดิมครับ แพ็คก็ตามนี้ ที่มันเอาเข้ามา อยากเอาอะไรเข้ามา มันก็เอาเข้ามาตามนั้นนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหมที่จะแนะนำ เออ ไม่มีละ กิจกรรมตอนนี้มาแค่นี้ รอดูสัปดาห์หน้า อัพแพทสัปดาห์หน้าว่าจะมีอะไรเข้ามา แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์มาใต้ คลิปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปตอบถ้ารู้เนาะ แล้วก็ ถ้าใครสนใจนี่ไอหัวแดงๆนี่ไปทำอะไรมา <laughs> เดี๋ยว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 มาทำคลิปบอก รอเก็บข้อมูลก่อนว่าทำยังไงถึงจะหาย เดี๋ยวจะมาทำคลิปบอกอีกครั้ง ตอนนี้ก็ได้ข้อมูลมาเยอะละว่าทำยังไงบ้าง สำหรับวันนี้ชิปยอด Channel ครับผมกับเกม Night Crows ขอกราบขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชม ถ้าเกิดมีประโยชน์หรือว่าไม่มีประโยชน์อะไร ไม่ต้องบอกก็ได้ครับ แค่กดไลค์เป็นกำลังใจก็พอ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ